เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ร้อยตำรวจเอกยุทธการ ณ พัทลุง รองสารวัตรสอบสวนสภ.ยี่งอ ได้รับแจ้งเหตุระเบิดที่ร้านน้ำชากันนี ซึ่งห่างจากสถานีตำรวจเพียง สองร้อย เมตร ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด และหน่วยพิสูจน์หลักฐานต้องเร่งเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่าระเบิดแสวงเครื่องถูกซุกไว้ในถังขยะของอบต.ยี่งอ ภายในประกอบกับถังแก๊สปิกนิก น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยรีโมทคอนโทรลก่อนเกิดการระเบิดจนชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วพื้นถนน ทำให้ร้านน้ำชาได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่แรงระเบิดส่งผลให้รถกระบะของชาวบ้านใกล้ร้านถูกสะเก็ดระเบิดทำลายกระจกและตัวถัง เหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม เก้า ราย แยกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาม นายที่มีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อ และชาวบ้านอีก หก รายที่ถูกสะเก็ดระเบิดตามร่างกาย โดยในจำนวนนี้บางรายมีอาการสาหัสต้องส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รีบเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล พร้อมตรวจสอบหลักฐานเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุ โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุระเบิดครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายหลักคือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มักมาดื่มน้ำชากาแฟเป็นประจำ และชาวบ้านที่บริสุทธิ์กลับถูกลูกหลงบาดเจ็บด้วย เรื่องนี้สะท้อนถึงความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ และความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุในการสร้างความหวาดกลัว เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของความรุนแรงแต่ยังสะท้อนถึงชีวิตประจำวันที่เสี่ยงของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ การเฝ้าระวัง การป้องกัน และการสร้างความปลอดภัยจึงเป็นเรื่องจำเป็น และยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมไทย ในการจัดการกับความไม่สงบที่ยังคงเกิดขึ้น